เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปเบิ่งกันแน่ที่จังหวัดนครพนมค่ะ ทางพาณิชย์จังหวัดนครพนมเพิ่นมีการจัดกิจกรรมรณรงค์การบริโภคผลไม้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีการจำหน่ายผลไม้ซอยผู้ประกอบการที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาค่ะ โดยนางสงวนมาเสนารองผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม เพิ่นกะได้ลงพื้นที่ไปเยี่ยมกิจกรรมรณรงค์การบริโภคผลไม้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไทยฟู้ดเฟสติวัล สองพันยี่สิบห้า แอท นครพนม เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้แก่ผู้ประกอบการที่ร่วมนำผลไม้มาจำหน่ายในงาน ซึ่งจริงๆแล้วเพิ่นกะมีการจัดงานนี้อยู่วันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด มิถุนายน บริเวณข้างศาลากลางจังหวัดนครพนม เพื่อเป็นการรณรงค์การบริโภคผลไม้และกระซอยกระจายผลผลิตผลไม้ของกลุ่มเกษตรกร สหกรณ์การเกษตร วิสาหกิจชุมชน ผู้ปลูกผลไม้นะคะ อย่างเช่นทุเรียน เงาะ มังคุด ในภาคตะวันออกและก็ภาคใต้ รวมทั้งจังหวัดที่มีพื้นที่ติดแนวชายแดน กัมพูชาที่รับผลกระทบจากราคาผลไม้ตกต่ำ เนื่องจากว่าผลผลิตออกสู่ตลาดพร้อมกันเป็นจำนวนมาก และก็เป็นการเพิ่มช่องทางการจำหน่ายผลไม้ และก็บรรเทาความเดือดร้อนให้แก่เกษตรกร ตลอดจนเป็นการเพิ่มช่องทางในการซื้อผลไม้ในฤดูกาลให้กับประชาชนและก็นักท่องเที่ยวในพื้นที่ของจังหวัดนครพนม ให้สามารถเลือกซื้อผลผลิตคุณภาพส่งตรงจากแหล่งผลิตนำนั่นเองนะคะ ก็มีพี่น้องประชาชนไปเลือกซื้อผลไม้ในงานนี้กันหลายอยู่ค่ะ โดยภายในงานก็มีการจำหน่ายผลไม้ราคาพิเศษต่ำกว่าท้องตลาดนะคะ อย่างเช่นทุเรียนหมอนทองจากจังหวัดจันทบุรี ภูเขาไฟจากจังหวัดศรีสะเกษกะราคาอยู่ที่กิโลกรัมละ แปดสิบเก้าถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ บาท ส่วนเงาะมังคุดจากจังหวัดจันทบุรีกะอยู่ที่ราคา ยี่สิบห้า บาทนะคะ ฮอด สามสิบห้า บาท นอกจากนี้ก็ยังมีกิจกรรมชิมผลไม้ฟรีนะคะ การจำหน่ายสินค้าสินค้า ราคาหน้าที่ทอง และก็การเล่นเกมลุ้นรับรางวัลต่างๆมากมาย ซึ่งก็ได้รับความสนใจจากประชาชนผู้บริโภค ในการเข้าร่วมกิจกรรม และก็เลือกซื้อผลไม้ในงานอย่างคึกคัก ซึ่งก็ถือว่าจัดกันมาตั้งแต่ยี่สิบห้านะคะฮอด ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน เพิ่นก็มีการรวบรวมกัน แค่เพิ่นบอกว่าแค่ขายไปเด็บสักประมาณสองมื้อเพิ่นลองมีการคำนวณเงินเบิ่งนะคะ เพิ่นบอกว่ายอดขายอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน กับอีก หกสิบห้า บาทนั่นเองนะคะ ก็ถือว่าซอยสื่อและอีกอย่างหนึ่งก็คืออยากจะกินน้ำนั่นแหละ เพราะว่าจริงๆแล้วทุเรียนเนี่ยราคา
ครับ
แปดสิบเก้า บาท แปดสิบ บาทนี่บ่ค่อยเห็นดูนะคะ ก็ถือว่าเป็นการซอยกันเฮาก็ได้กินของแซ่บผู้ขายเพิ่นก็ได้ขายสินค้าของเพิ่นนะคะ
ผู้ใดจ่มว่า โอ๊ย ทุเรียนคือแพงแท้ บ่ได้กินจักเทื่อ
ค่ะ
กินแต่ละปีก็ยอมกิน
ค่ะ
ยอมกินความหมายคือปีนี้เอาพูหนึ่ง
อืม
ปีนี้เอาสองพู
ปีนี้ได้หลายอยู่ค่ะปีนี้
ปีนี้ เป็นหน่วย <chuckles>
ค่ะ โลละ แปดสิบเก้า บาทนะคะ แต่ว่าบางพื้นที่ก็เห็นคือกันนะคะ อุบลก็มีขายคือกัน แปดสิบ บาทก็มี
ครับ
ลางหม่องก็ร้อยซาวก็มีคือกัน
เมื่อวานไป กันทรลักษ์กันทรลักษ์เนาะ
ค่ะ
เป็นสวนเนี่ยก็ซัมตารมบ่ฮะ
ค่ะ
ซัมตารมเพิ่นว่าหม่องปลูกทุเรียนก็หลาย ปีนี้ราคาก็ drop ลงมาแน่นะครับ แต่ก็ได้ทุเรียนราคาที่มีคุณภาพนะหลักบ่เกินร้อยนี่ล่ะ
ค่ะ
นะครับ ราคาหน้าสวนไผแบบอยากได้ราคาพรีเมียมราคาดีแน่นะครับ แล้วก็สดจากสวนแบบบ่มั่นใจว่าแม่นทุเรียนสายพันธุ์นี่อีหลีบ่เพิ่นสิยอมบ่จังไดนะไปที่สวนกันได้ครับทุกทุกสวนตอนนี้คือหลายแห่งที่สำคัญฝากประชาสัมพันธ์คุณผู้ชมกันเนี่ยฮะอันนี้บรรยากาศอยู่ที่นครพนม
ค่ะ
อีกบรรยากาศหนึ่งเดี๋ยวจะเกิดขึ้นวันที่ สามสิบ วันที่หนึ่งนะฮะสามสิบ แล้วก็วันที่หนึ่งเนี่ยฮอดวันที่สองนะอยู่ที่พาณิชย์จังหวัดอุบลราชธานีสำนักงานพาณิชย์จังหวัดอุบลราชธานีเพิ่นก็ร่วมโครงการอีกเช่นเดียวกัน